ถ้า เขาจะกลับมากระทรวงสาธารณสุขเราก็มีวิธีการที่จะเกลี่ยอัตราหาตำแหน่งว่างรองรับเขาเท่านั้นเอง ภาพจริงที่อาจารย์ได้ยกขึ้นมาก็คือ มีเอาไปแปะที่ สาธารณสุขอำเภอ นะครับไปหน่วยบริการที่ไม่ใช่หน่วยบริการเป็นหน่วยบริหารหน่วย regulator อัตราตำแหน่งนี้ก็จะไปกองอยู่เพราะ มันมีตำแหน่งว่างรองรับคนที่ไม่ประสงค์ไปซึ่งอันนี้เป็นปัญหาผมเองก็เห็นปัญหาตรงนี้นะครับก็พยายาม ต้องหาแนวทางที่จะพูดคุยกัน คนกลุ่มนี้ เรา ช่วยเหลือเยียวยาอย่างนี้ นะครับคือหาตำแหน่งว่างให้ถ้าไม่มีตำแหน่งว่าง ถ้าไม่มีตำแหน่งว่างแม้ไม่ประสงค์ที่จะไปอยู่นะครับ เขาก็ต้องรอเหมือนที่อาจารย์พูดถึง ต้องรอที่จะรอตำแหน่งว่างเป็นตำแหน่งที่เขามีตำแหน่งจริงๆช่วงที่รอเนี่ยแน่นอนครับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เขาเคยได้รับเนี่ยเงิน ค่าวิชาชีพเงินเพิ่มต่างๆเนี่ยมันถูกตัดไปแล้ว อันนี้เป็นปัญหาจริงๆครับซึ่งผมเองต้องขอบพระคุณที่ต้องไปแก้ไขกัน อันนี้คือกลุ่ม ในคำถามข้อที่1นะครับในข้อที่2เนี่ย ถามว่าจะยกเลิกการถ่ายโอนได้หรือไม่ ต้องกลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านอาจารย์เจตด้วยความเคารพครับท่านสมาชิกที่เคารพครับมันเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย กำหนดไว้ เราไม่สามารถที่จะยกเลิกได้ และแผน และขั้นตอนกระจายอำนาจก็ไม่ได้เขียนบังคับไว้ว่าจะต้องเสร็จเมื่อไหร่ครับเขาใช้บนพื้นฐานว่ามีความพร้อม และสมัครใจ แต่ไม่ยกเลิกการถ่ายโอนต้องไปเตรียมความพร้อมบนพื้นฐานความสมัครใจอันนี้ก็เป็นภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยที่จะต้องทำงานร่วมกันนะครับคณะกรรมการกระจายอำนาจต้องไปปรึกษาหารือร่วมกัน คำถามที่3นะครับ จะต้องรอผลการประเมินเพื่อมาชะลอหรือ ยกเลิกการถ่ายโอนหรือไม่ใกล้เคียงกับคำถามที่2ครับคำตอบที่2แม้ ผลการประเมินออกมานะครับ แต่ผลการประเมินนั้นไม่ได้บอกว่าประเมินเพื่อไม่ให้ถ่ายโอน เป็นการประเมินดูเรื่องปัญหาอุปสรรคดูหาแนวทางและวิธีการแก้ไข ก็ต้องตอบด้วยความเคารพครับว่า แม้ผลการประเมินออกมาอย่างไรไม่สามารถที่จะชะลอได้ครับชะลอทำได้แน่นอนเพราะว่า แผน3ยังไม่ออกครับ เอาแผน2ให้จบก่อนว่ามีความพร้อมขนาดไหนไปได้ขนาดไหนอย่างไร แต่ยกเลิกไม่ได้ชะลอได้ครับชะลอได้เพราะฉะนั้นผมกลับขอบคุณท่านประธานก็ตอบย้ำนะครับว่า บนเงื่อนไขการถ่ายโอน เรายอมรับในเรื่องของการกระจายอำนาจเราเชื่อมั่นว่าการกระจายอำนาจไปสู่พื้นที่สู่ชุมชนและให้เขามีส่วนร่วมได้มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการดูแลพี่น้องประชาชนได้ดีที่สุดนะครับ และบนพื้นฐานที่ผมเองเข้ามารับหน้าที่ในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสุข เรา ทำแนวนโยบายที่จะจัดบริการสาธารณสุขนะครับเพื่อดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยภายใต้บริบทการผสมผสานไม่ยึดติดว่าจะสังกัดกระทรวงไหน กรมใด เรายึดประชาชนในพื้นที่เป็นตัวตั้ง ยึดประชาชนพื้นที่เป็นตัวตั้งและบูรณาการการทำงานร่วมกัน ขณะนี้แนวคิดนี้ได้ดำเนินการนะครับเรามีคณะกรรมการพัฒนาสุขภาพแห่งชาติโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน คณะกรรมการชุดนี้เข้าไปดูแลการจัดบริการ ที่เป็นเอกภาพนะครับในเชิงนโยบายและหลากหลายทางปฏิบัติเนี่ย เพื่อยึดเอาคนเป็นศูนย์กลางในการดูแล ทุกหน่วยงานมาบูรณาการกันอย่างเช่นหนึ่งจังหวัดนะครับแนวคิดที่เราคิดขึ้นมาเนี่ย1จังหวัด1โรงพยาบาล คำว่าโรงพยาบาลนี่หมายถึงสถานบริการทุกแห่งนะครับเป็นไปได้ไหมขณะนี้เรากำลังใช้แนวคิดนี้ ด้วยเทคโนโลยีที่เข้ามาครับดิจิทัล ระบบดิจิทัลสุขภาพ นะครับการบริการปฐมภูมิที่จะครอบคลุมต่อไปในอนาคตระดับ ทุติยภูมิที่เรากำลังวางโครงข่ายรองรับระดับตติยภูมิที่เชื่อมโยงสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะ ค่อนข้างที่จะมีความแทรกซ้อนมีความจำเพาะเนี่ยครับมันจะเชื่อมโยงกันอย่างนี้ทุกกระทรวงทบวงกรมเพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย ปัญหาการถ่ายโอนที่เราจะมาพูดคุยบนพื้นฐานความพร้อม การวางจัดสรรตำแหน่งต่างๆและผมเองยัง ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกด้วยความเคารพนะครับ จริงๆรูปแบบของการจัดบริการแม้จะมีถ่ายโอนไม่มีถ่ายโอนนั่นเชิงนโยบาย แต่วิธีปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นรพสต.นะครับสถานอนามัยนวมินทร์เฉลิมพระเกียรติหรือโรงพยาบาลชุมชนที่อยู่ในพื้นที่น่าจะทำหน้าที่ของตัวเองไม่ด้อยกว่าเดิมไปตามระบบระเบียบไป ส่วนเรื่องของกลไกการบริหารจัดการก็ว่าไป อย่าไปกระทบกับการจัดบริการ ก็ผมก็จะนำเรื่องนี้ไปปรึกษาหารือในคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับว่า เราอาจจะมีบทเฉพาะการว่าทุกอย่าง ก่อนที่จะมีความพร้อมเนี่ยหรือขณะที่จะถ่ายโอนเนี่ยต้องจัดบริการในรูปแบบเดิมอย่างน้อย หรือตามเติมเต็มในสิ่งใหม่ที่จะเป็นเชิงนโยบายไปอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราจะแก้ไขปัญหาก็กราบขอบพระคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านอาจารย์เจตศิรธานนท์นะครับที่กรุณาได้ตั้งคำถามทั้ง3คำถาม